อ่ารถพังก็ตั้งกูซื้อมาที่สลัดอเมริกาเนาะก็คือกาแอปเปิลเนาะแอปเปิลที่ว่าคอยแกะกินเมื่อวานนี้แล้วก็แกะสละักหูออกมาคือว่าสวยสบายดีทุกคนมาอน,นี้มาอยู่กับช่องยูายโอจีคือเก่าเนาะมาอน,นี้เราจะมีคอนเทนต์มารีวิวรถเนะาะฟังเสียงกันเลยโอ้ <c oughs> นี่เป็นเว็บร้อยเนาะเว็บร้อยเอสเนาะเป็นรถเก่า เป็นรถสีดำด้านเนาะซึ่งเป็นรถข่อยเองเนาะฮิตมากกับมือเลยแต่ว่าตัวนี้มันจะเลื่อมๆแน่นอนตัวนี้มันจะด่านๆแน่นอนเพราะว่าเป็นรถเลื่อมด่านเออเอาแล้วเนาะรถอันนี้เป็นเป็นเวลาหลายปีแล้วเนาะข่อยถือว่านั่งขี่ได้อยู่เพราะว่าข่อยเป็น้างนะข่อยก็เลยมาเฮ็ดเองแต่ว่าเฮ็ดแบบชิวๆเบาเบ่ได้ซีเรียสบ่ได้กังวลยังเพร่ะวารถนี้เป็นรถขี่ใช้งานเนาะ แต่ว่าเป็นรถแต่งรถแต่งขี่ใส่งานบเมแมนรถแต่งสิ่งบเมแมนรถแต่งสวยอย่างเนาะเอามาจะรีวิวข้าวขาวก่อนเนาะมือหนี่น gracias, มากับเร็บร้อยเนาะเร็บร้อยซึ่งเร็บร้อยมามามาดูมา,มา,มาดูทา,า,างล้างก่อนมาดูจากทางลัางก่อนอ่านี่ก็คือ Thai, ท้ายเนาะท้ายสีแดงมีกาฮอนดานี่เป็นเบาอ่าเปิดได้ปิดได้เนาะ เบ่บ่เป็นเบน,เน,เนสีเลยนางสบายขี่อนซ้เนี่อไปเท่าใดกะโอเขาอ,อยากขี่ดำได้มานี้มาเบิงกับซุกเนาะซึ่งสุกเป็นสุกคลองแท่เนาะมุนสายมุนขัวได้เออเป็นขตวตอสั้นเนาะสีสีแดงตัวนี้มเป็นสีนางเลยสีแดงด้านแล้วมันเพราะว่ามันดนนะผ่านการสีงานดนแล้ะแล้วก็มาที่โซเต เออโเตอรกสีแดงเนาะโ <c> ม <oughs> เมนต์ของแฟโมเมนต์ของเทียมเป็นของ่อยเองเ <c oughs> ้ยก็มากับยางเนาะยางเป็นยางเบอร์เจ็ดสิบทับเก่าสิบขอบสิบเจ็ดเนาะเป็นยางไทยแท้เนาะใส่มาสองปีแล้วเอ้ยซื้อมาจากยุโรปพ <c> ว <oughs> สุกลมเออเห็นสีอ่าโอ้เปลี่ยนลายเนาะ เป็นรถที่บท่า,ทานได้ล่างเนาะัวสุกลมกระแต่งเนาะมาบิ่งที่มามาด้านหน้าเลยมาด้านหน้าเลยด้านหน้าก็แต่ก่อนมันจะเป็นแบบโอ้มือเปลือนเนาะแต่ก่อนก็จะเป็นไซซิวเนาะแต่ว่าตอนนี้ถอดออกแล้วใสสติกเกอร์แทนเนาะเพราะว่าเพราะว่าทางช่องอยุ่งบายโอจี o G, เขาไม่ชอบอะ่ะเขาให้เอาซิวมันออกแต่ก็มารีวิวให้เขาเนาะตัวนี้ รถพังก็ตั้งกูซื้อมาที่สหรัฐอเมริกาเนาะซื้อมาอมืน่าจะประมาณห้าสิบเหรียญน,นี่แหละตอนนี้เป็นสติกเกอร์ซีหกเนาะซื้อมาสี่สิบหกล้านซื้อมาจากอสวิตเซอร์แลนด์มามาดูทางนี้มาดูทางนี้ทุกคนนี่ก็คือกาแอปเปิลเนาะแอปเปิลที่ว่าคอยแกกินเมื่อวานนี้แล้วก็แกสลักกรูออกมา คือว่าสวย <c oughs> นี่ก็คือดาฮ่อนฮอนดาเนาะฮอนดาเขาแปลว่าอะไร <c oughs> ไม่รู้นี่ก็คือสติกเกอร์วัยรุ่นทำกินจัดปลายซื้อมาที่ประเทศอ่าประเทศอะไรวะอิรักอิรานไงเออซื้อมาก็จะราวๆประมาณสองร้อยเหรียญนะเออซื้อมา ถึงถึงประเทศไทยจากประเทศไทยแล้วเข้ามาลาวเนะรถก็จะเปื้น่นเปลี่นเนาะจากข่าวๆสิประมาณนี้แหละเรื่องจักเรื่องยังโอ้บมมีปัญหาเนาะบริววิวมาที่หน้ากากหน้าเนะทังเสียงดังก๊กก๊กเป็นตาโลเนาะโอ้รุ่นนี้ก็จะแกวแก้วหน้านี่ก็จะเกาเกาเนี่ยเป็นตาโลเนาะ ที่ว่าแจงสว่างดีเลยนี่โอ้แบบว่าคนที่ว่าอยู่ทางหน้านะ่ะแบบเหลือตาเลยนะเพราะมันแจงแห้งเนาะตัวน,นี้เนาะพักเท่ามามามาทางนี้พักเท่าก็จะเป็นสีแดงเนาะสีแดงซึ่งถอดออกถอดเข่าได้เด้ดนี่พ <c oughs> ักเท่าลังก็จะเป็นพักเท่าเดิมสีดำเนาะนี่คือสติ๊กเกอร์อยาท้อเดียวไม่มีแดด อ่าแก้วไหมแก้วไหมทั้งหลังก็จะเป็นด้านด้านหน่อยแล้วแต่ยังไม่ได้ทำสีเลยก็ว่าจะทำสีประมาณอีกไว้ไนี่แหละถ่างบจากหนุ่มวาอจีก่อนเพราะว่าถ้าคลิปนี้ถึงอ่าหนึ 1, ่งพันหนึ่งพันวิวเน้ะเพื่นจะเ <c oughs> พื่นจะเอาเงินมาให้ผมเนาะเอาเงินมาให้ผมทำสีรถ เออเอาเป็นว่าวาภาษาลาวดีกว่านาะเพื่อถ้าว่าคลิปนี้ยุ่งไวยจีว่าคลิปนี้หดหนึ่งพันหนึ่งพันวิวเนาะเขาจะเอาเงินมาให้ใอยเฮ็ดสีเนาะประมาณสองแสนกรีปน่าจะพอเนาะเพราะว่าจะเฮ็ดสีไปสองก็ได้หลางหลังเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะมาเป็นพญานากันเนาะก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ช่องนี้ไว้แล้วก็แชร์ให้มูให้กูมาเบิ่งเนาะ มาติดตามหลายๆเด้อเพื่อว่าค่อยสิได้เงินโซเดินกีบมาเห็ดสีรถเนาะถึงว,ว่ามันสีน่อยแต่ว่าถ้าเพิ่นเต็มใจให้ก่อยก็อ้าเอาถือว่าจบคลิปเนาะทุกคนเนาะรถก่อนจะข้าวๆประมาณนี้เลยอันนี้ก็คือมือเบรกแต่ว่าบ่มีเบรกเด้แต่ว่ามันสิมีมือเบรกเนาะ แต่ว่าตีนเบรกก็มีนะมีคือตีนเบรกเนาะขอโทษที่ว่าคำที่บทสุภาพเนาะทุกคนเนาะเอาถืาอว่าเขาจุบคลิปมาเพียงตอนนี้เนาะทุกคนเนาะก็ภครที่มากดเอ่อใครที่มาฮับซุมจนจุบนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องยกูวายโอจีด้วยเด้อ